สวัสดีครับ พบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะ วันนี้ก็จะพามาชม เหรียญ นั่งช้างพระอาจารย์โขงนะครับผมเนาะที่หลายๆคนถามถึงกันนะครับกับ เหรียญ นั่งช้างนะครับผมเนาะก็อันนี้ก็จะ ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับผมเนาะแต่อันนี้จะไม่ใช่ชุดแจกทานนะครับอันนี้จะเป็นตัวเลขเป็นตัวเลขเป็นตัวเลขสามหลักนะครับมีโค้ดมีหมายเลขนะครับผมเนาะถ้าชุดแจกทานจะไม่มีตัวเลขนะครับจะมีโค้ดเหมือนกันนะครับโอ้เลขสามหลักนี่สองแปดหนึ่ง สองแปดหนึ่งก็เลขดีครับผมเนาะเลขดีความหมายดีครับ อันนี้ ห้าแปดเจ็ดก็ความหมายดีนะครับผมเนาะ ห้าแปดเจ็ด ก็ อันดับแรกก็กราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมเนาะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนะครับเป็นกำลังใจเป็นสปอนเซอร์นะครับตอนนี้ก็พันกว่าคนแล้วนะครับประมาณพัน หนึ่งพัน น่าจะสองร้อยกว่าคนแล้วนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับผมเนาะก็ ก็เทียบเท่ากับเป็นสปอนเซอร์ของผมทุกคนทุกท่านนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณ ก็กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยและต่างประเทศทุกท่านนะครับที่ไว้ใจน้องกันเข้ามานะครับผมเนาะสำหรับออเดอร์ที่สั่งก็ขออภัยนะครับผมล่าช้าหน่อยก็ขออภัยนะครับผมเนาะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับบางทีมันก็ต้อง ต้อง ต้องดูคนดูอะไรด้วยนะครับบางทีมีของก็ไม่ส่งก็มีนะครับบางคนก็มีประวัติ บางคนก็มีประวัติไม่ส่งของก็มีนะครับผมเนาะผมต้องขอเช็ค ขออันนี้ด้วยนะครับบางทีก็ราคามันก็โอ้ราคามันก็สูงนะครับผมเนาะถ้าถ้าจะเอาแบบด่วนๆไวๆราคามันก็สูงครับผมเนาะก็บอกตรงก็สำหรับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับพี่บี้พี่เกิดนะครับเสียนุพี่นุพี่เก๋นะครับที่ support น้องเข้ามาครับผมก็กราบขอบคุณ ส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะก็ที่ support น้องนะครับสำหรับของแจกของแถมนี่ตอนนี้ของผมหมดนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีอะไรผมก็จะแจกแถมไปให้นะครับผมเนาะก็ ถามได้ครับทวงถาม มาได้นะครับว่าผมมีไหมอะไรไงนะครับเผื่อบางทีผมมีผมอาจจะลืมให้ก็ได้นะครับบางทีเป็นบางทีบางครั้งบางรอบเนาะ <laughs> แต่ณตอนนี้นะครับผมเนาะยังไม่มีนะครับอันนี้วันที่สี่นะครับวันที่สี่ทับแปดทับหกห้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับอยากติดต่อผมนะครับอันนี้ก็ add ไลน์เข้ามานะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมเนาะสแกน คิว อาร์ Code ปากกาเสเนาะ แป๊บหนึ่งหาปากกาก่อนอันนี้สแกน คิว อาร์ Code นะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับถ้าสแกนไม่ติดก็ค้นหาค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับผมเนาะไม่ใช่ว่าค้นหาด้วย ไอ ดี นะครับอันนี้ค้นหาด้วยเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับพิมพ์เบอร์โทรเบอร์นี้เข้าไปนะครับหรือโทรมาก็ได้สำหรับใครที่เล่นโซเชียลไม่เก่งนะครับโซเชียลโซเชียลไม่เก่งนะครับผมเนาะมันก็จะขึ้นนี่ครับเนาะนี่ครับลงท้ายด้วย 7888 นะครับเนาะ ครับก็ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นองค์ฤาษียืนนะครับก็มีพญานาคนะครับ นี่ครับเป็นรูปประมาณนี้ <laughs> อันนี้ก็เลขบัญชีผมสำหรับใครที่ โทรมานะครับเอาอันนี้เลขบัญชีนี้ไปโอนก็ได้นะครับผมเนาะก็ก่อนจะกดตกลงก็กดตกลงก็ อ่านชื่อนามสกุลนี้ก่อนนะครับผมเนาะเช็คว่าชื่อนามสกุลตรงไหมอะไรเงี้ยครับผมเนาะเผื่อมันผิดเพี้ยนไปตัวหนึ่งสองตัวนะครับดูดีๆนะครับอันนี้ไม่ใช่เบอร์โทรนะครับอันนี้เป็นเลขบัญชีนะครับผมเนาะก็ต้องกราบขออภัยนะครับบางทีผม ฟังไม่ดีนะครับผมฟังไม่ดีอ่านไม่ดีนะครับผมเนาะก็กราบขออภัยนะครับสำหรับใครที่โทรมาผมไม่ได้รับสายก็ขออภัยนะครับเพราะว่าบางทีผมติดธุระนะครับบางทีบางวันก็วิ่งไปเอาพระอะไรเงี้ยขับลงขับรถนะครับผมเนาะขับรถขับลานะครับขับเรือนี่ไม่มีนะครับทางน้ำไม่มีนะครับผมเนาะส่วนมากตอนนี้น้ำยังไม่ท่วมครับแต่ฝนตกดีอยู่ครับทางขอนแก่นเรานะครับผมเนาะ <laughs> เนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็น พระผงเสือหัวขาดนะครับรุ่นแรกนะครับนี่ครับเสือลำโซ่สำหรับใครที่งบน้อยนะครับงบน้อยสู้เสือตัว เหรียญเสือตัวแรกไม่ได้นะครับผมเนาะอันนี้ก็ รับประกันแท้หมดนะครับรับประกันแท้หมดไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวครับผมนี่ครับเห็นไหมแม้แต่เสาครับรายละเอียด ไม่ได้เสาหลักนะครับผมเนาะ เอาคือว่าโฟกัสวะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ เนาะเอาคือเป็นมัวมัววะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ นี่ครับนี่เห็นไหม เสาก็มีอักขระนะครับอักขระ มียันกำกับนะครับผมเนาะเพื่อจะเอาเสือตัวนี้ให้อยู่นะครับผมเนาะถ้าเสือตัวนี้นี่จะเป็นเสือตัวแรกนะครับที่ดุที่สุดนะครับผมเนาะที่ดุที่สุดหลวงพ่อก็เลยต้อง ล่ามโซ่ไว้นะครับสำหรับเสือตัวนี้นะครับผมเนาะ แต่ว่าสัจจะคือเสือตัวนี้ก็คือว่า ใครอย่ามาทำก่อนนะครับผมเนาะถ้า ถ้าทำก่อนก็เสือตัวนี้ก็ จะทำ <laughs> กลับนะครับผมเนาะ <laughs> แต่ว่า สัจจะก็คือจะไม่ทำใครก่อนนะครับจะไม่ทำใครก่อนนะครับผมเนาะก็ซึ่งเป็น ครูบาอาจารย์นะครับซึ่งเป็นคำสั่งสอนให้ลูกศิษย์ไม่ให้ทำร้ายใครเนาะพูดง่ายๆนะครับผมเนาะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลอุบายกุศโลบายนะครับให้ครูบาอาจารย์ให้ว่า จะ ไม่ให้ทำใครนะครับก็คือไม่ให้ทำใครก่อนก็พูดง่ายว่าถ้าถ้าเราไปทำใครก่อนก็ เขาเรียกว่าอะไรไปละลานใครก่อนหรือไปอันนี้ก็คือพูดง่ายว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้เขานะครับผมถ้าเราไปทำก่อนนะครับแต่ถ้าเขามาทำเรานะครับก็ไม่ใช่ว่าจะให้เราไปตอบโต้หรืออะไรนะครับผมก็คือว่า ให้เป็นกรรมเป็นเวรเข้าไปนะครับผมเนาะก็คือเปรียบเสมือนเวรกรรมนะครับที่ทำเขาทำกับเรานะครับผมเนาะก็ เปรียบเสมือนว่าเป็นกุศโลบายนะครับผมเนาะก็ไม่ใช่ว่าจะเออกูเป็น <laughs> เสือหัวขาดหลวงพ่อไฉนแล้ว คนมาทำกูกูต้องทำเขานะครับมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะครับผมเนาะมันเป็นกุศโลบายนะครับผมก็คือว่า สิ่งที่ตอบกลับไปนะครับที่เขาทำเราไว้นะครับสิ่งที่ตอบกลับไปที่เขาได้รับกลับไปนั่นก็คือเวรกรรมที่เขาได้ทำกับเราไว้นะครับผมเนาะซึ่ง ตัวเราก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ไปละลานไม่ไปนี่เขานะครับผมเนาะก็เปรียบเสมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นกุศโลบายอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นแง่คิดดีๆนะครับสำหรับ เสือหัวขาดตัวแรกของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะ ก็ เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรไม่พยายามจะไม่ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับแม้แต่วงการเขาเรียกว่าอะไรกลุ่มหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะเขาก็จะไม่พี่น้องจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับผมเนาะเป็นสัจจะวาจาอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะก็ซึ่งถ้าใครได้ไปกิน เขาเรียกว่าอะไรไปดื่มน้ำสาบานนะครับผมเนาะก็จะมีสัจจะวาจานะครับมีคำพูดที่หลวงพ่อจะพูดให้คิดก่อนแล้วก็ค่อยดื่มนะครับผมเนาะถ้าใครยังไม่พร้อมก็อาจจะไปไหว้ครูเฉยๆก็ได้นะครับผมเนาะ วันเอ้ยไหว้ครูมันก็ต้องได้กินทุกคนเนาะ <laughs> วันไหว้ครูแต่วันอาบน้ำว่านนะครับวันอาบน้ำว่านก็จะเป็นก่อนก่อนวันไหว้ครูนะครับซึ่งณตอนนี้วันที่สี่เดือนแปด ทับหกห้านะครับตอนนี้เขาประกาศทางวัดประกาศ สักยันต์พุทธกัปนะครับซึ่งเป็นยัน อืมอยู่ใส่เนาะเดี๋ยววัน วันหลังเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับเป็นยันพุทธกัปนะครับผมเนาะซึ่งผมเคยลงเป็นเหรียญพุทธกัปไว้แล้วซึ่งสักบนกระหม่อมซึ่ง โด่งดังใน ช่วง ธันวาปีที่แล้วที่ อาจจะมีพี่ๆหลายคนที่เอา ลงคลิปหรือลงข่าวนะครับผมเนาะที่ว่าเป่าของขึ้นนะครับผมเนาะเป่าแล้วของขึ้นอันนั้นที่ของขึ้นไม่ใช่ว่าเป็นยันเพราะยันพุทธกัปนะครับผมเป็นเป็นเพราะว่าเขาสัก หลายๆอย่างมานะครับผมเนาะแล้วก็ จังหวะที่หลวงพ่อท่านได้เสกนะครับได้ปลุกเสกได้เรียกอักขระคาถาที่ตกหล่นหรืออะไรมานะครับผมเนาะมันก็เลยเกิดจะเขาเรียกว่าเกิดเกิดของขึ้นหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วแต่แล้วแต่ เขาเรียกว่าแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับผมเนาะก็แต่ว่าที่เป็น ลิงเป็น เสือเป็นโน่นเป็นนี่นี่อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนที่สักมานะครับอยู่ในตัวนะครับไม่เกี่ยวกับยันพุทธกัปพุทธกัปเป็นกระหม่อมทองนะครับเป็นเขาเรียกว่ายันที่อยู่ต้องอยู่สูงนะครับเป็นยันที่สักต้องสักบนหัวนะครับเป็นยันที่สูงแล้วก็ เขาเรียกว่าครอบคลุมได้ร้อยแปดนะครับไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมป้องกันภัยเตือนภัยหรือ กันคุณไสยกัน อะไรต่างๆนะครับผมเนาะปกป้องเรานะครับผมไม่ว่าคนจะคิดร้ายหรือจะ อะไรต่างๆนะครับผมเนาะก็ เปิดแล้วตอนนี้เปิดให้สักแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครได้มาสักแล้วรอบนึงนะครับก็ถ้าปีต่อไปถ้าว่างหรือไม่ว่างยังไงก็ต้องมาให้ครบเก้าครับถึงจะถึงจะจบพิธีกรรมจบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรจบ ครบหลักสูตร การสักพุทธกัปยันพุทธกัปนะครับผมเนาะสักก็อันนี้ต้องไปถามรายละเอียดกับ อาจารย์ศักดูนะครับถ้าใครอันนี้ผมข้อมูลก็ไม่เยอะนะครับแต่ทางทาง ทางผมนี่ก็รู้จักนะครับพอคร่าวๆนะครับกับยันพุทธพุทธกัปนะครับผมเนาะถามบางคนอาจจะ ถามผมนะครับหลังคลิปนี้อาจถามผมว่าผมได้สักมาไหมอันนี้ผมยังไม่ได้สักนะครับผมผมยังไม่ได้สักเนาะ <laughs> ผมยังไม่ได้สักนะครับต้องโกนหัวนะครับถ้าใครยังไม่ ต้องโกนหัวให้เกลี้ยงนะครับผมเนาะถ้าใครยังไม่โกนก็ไปโกนที่วัด ก็ได้ครับผมเนาะแต่ที่สำคัญพก พกเงินสดไปนะครับเพราะเป็นค่าครูนี่ค่าครูโอนไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นตามตามตำรับตำราโบราณนะครับเขาเขาทำตามตำรับตำราโบราณนะครับผมเนาะเพราะว่าตามตำรับตำราโบราณนี่การ ไหว้ครูหรือถวายพานครูอะไรต่างๆนานานะครับผมเนาะ เขาไม่มี เอ ที เอ็ม นะครับผมเนาะสมัยก่อนนะครับผมเนาะ <laughs> เขาไม่มี เอ ที เอ็ม เขาไม่มี คิว อาร์ Code นะครับผมเนาะเขาไม่มีให้สแกนนะครับแม้แต่คนละครึ่งก็ยังไม่มีนะครับแต่ไปสักยันต์ก็ลองไปถามครูบาอาจารย์ดูนะครับผมเนาะว่าเขารับสแกนคนละครึ่งหรือเปล่านะครับผมเนาะอันนี้ก็ต้องถามดูเนาะอาจจะได้เสือแค่ครึ่งตัวก็ได้นะครับผมถ้าคนละครึ่งนะครับผมเนาะ <laughs> ก็ลองดูครับผมอันนี้เป็นชุดกรรมการหลักร้อยนะครับเนาะน่าจะเป็นน่าจะเป็นกรรมการหรือ อะไรสักอย่างเนี่ยเนาะนี่ครับเป็นโค้ดปอกลูกปืนนะครับวัดคุณากรนะครับวคกนะครับวัดคุณากรนะครับไหว้ครูปีหกหนึ่งนะครับผมเนาะซึ่งแจกไหว้ครูปีหกหนึ่งนะครับก็ในปีนั้นอันนี้แจกน่าจะแจก สี่ร้อยหรือ เอ้ยอันอันนี้เปิดให้บูชาแต่แจกจะเป็นเป็นไม่มีไม่มีโค้ดอันนี้ไม่ต่อโค้ดตัวนี้นะครับผมเนาะ ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ต่อโค้ดตัวนี้นะครับผมเนาะอันนั้นอาจจะมีหกร้อยหรือ หกร้อยหรือพันหนึ่งมั้งเนาะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมเนาะก็ซึ่ง หมด ขนาดปีหกหนึ่งนะครับปีหกหนึ่งชื่อเสียงหลวงพ่อก็ถือว่าโด่งดังในเขาเรียกว่าในท้องที่ท้องท้องถิ่นนะครับแต่ทางออกจีนออกไปประเทศจีนกับไต้หวันก็เยอะนะครับผมเนาะนี่ครับสำหรับพระเนื้อผงนะครับณปัจจุบันนี้ล่าสุดผมเห็นประมูลกันไป น่าจะพันพันเขาเรียกว่าอะไรพันหยวนมั้งเนาะครับผมเนาะในกลุ่มเนาะผมเข้าไปส่องส่องดูครับสำหรับต่างประเทศครับผมเนาะน่าจะพันหยวนถ้าพันหยวนก็ประมาณ ห้าพันมั้งครับหนึ่งบาทไทยเท่ากับห้าบาทเขา เอ้ยหนึ่งหนึ่งบาทหนึ่งบาทเขาเท่ากับเนี่ยห้าบาทไทยนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับหรือไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับลองดูก็น่าจะสามบาทหรือห้าบาทเนี่ยครับเนาะถ้าใครลองลองมีข้อมูลก็แนะนำมาได้นะครับมันก็อยู่กับค่าเงินแต่ละเที่ยวแต่ละตอนนะครับผมเนาะเห็นเขาประมูลกันในกลุ่มนะครับผมเนาะสำหรับนี้อันนี้แต่แต่เป็นธรรมดานะครับอันนี้ก็ อันนี้นี่ผมเปิดเจ็ดร้อยนะครับผมเนาะเจ็ดร้อย ถ้าใครสนใจก็ทักมาอันนี้เป็นเสือนินจาครับผมเนาะเสือโอ้เก้าสี่ห้า เสือนินจาพร้อมเลี่ยมครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับอันนี้ก็ปีของพี่โค้งนะครับมีพี่โค้งมี จีวรมีเกษาครับผมเนาะมีจีวรมีเกษา นี่ครับ มีจีวรมีเกศาอันนี้ก็ราคาก็เริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับสำหรับอันนี้อันนี้ก็ส่งออกนอกเห็นบางคนส่งออกนอกเป็นสิบ สิบเหรียญนะครับสำหรับเหรียญทองแดงพร้อมเลี่ยมนะครับพร้อมเลี่ยมเพราะว่าต่างประเทศเขาหาเลี่ยมยากนะครับผมเนาะ ก็ ถือว่าเป็น ยันอีกตัวหนึ่งวิชาเอกของหลวงพ่อนะครับผมเนาะนี่ครับเป็นเสือนินจาสร้างศาลานะครับแม้แต่เห็นไหมตรงเนี้ย สังเกตดูตรง ส่วนมาก ส่วนมากจะมีตัวนี้ตัวเดียวด้วยนะครับที่สำคัญนี่เห็นไหมมีตัวยันยันตรงคอครับยันตรงคอเสือนี่ครับเนาะยันตรงคอเสือมันมียันตรงคอเสือนะครับเนาะที่สังเกตดูดีนะครับในแต่ละลายนะครับ ลายเสืออยู่ใส่หมดเนาะ นี่ครับเนาะ แต่ถ้าสักนี่ถ้าสักอาจอาจจะไม่มีนะครับถ้าสัก อันนี้ลายสักนะครับอันนี้ผมปิ้นมาให้ดูเฉยเนาะอันนี้เสือตัวที่หกครับลายสักเห็นไหม นี่ครับ ลายเดียวกันกับเสือนินจาเห็นไหมครับ นี่ครับเขาเอามาใส่เหรียญนะครับแล้วก็นี่ครับชื่อหลวงพ่อมีเสือตัวเดียวที่มีชื่อหลวงพ่อนะครับเสือตัวที่เจ็ดก็ไม่มีนะครับนี่ครับตัวยันตรงคอก็ไม่มีนะครับผมเนาะไม่มีสักตัวนะครับยันตรงคอนะครับน่า ถ้ามีก็มีเป็นแบบนี้นะครับเหมือนส่วน เสือตัวที่สองนะครับก็มีข้างบนเห็นไหมเสือตัวแรกก็เป็นธงครับผมเนาะ นี่เห็นไหมก็มีนี่ เห็นไหมอันนี้ก็มีก็ไม่มีแต่แบบ ข้างหน้าอันนี้อยู่ในตัวคอเสือนะครับอยู่ในอยู่ในสายเลือดนะครับ <laughs> อยู่ในเลือดเสือเลยนะครับผมเนาะนี่ครับเห็นไหม นี่ครับ ก็มีและที่สำคัญมีเหรียญแรกณตอนนี้ณตอนปีหกห้านี้นะครับผมเนาะ ตั้งแต่เอาปีหกสี่ดีกว่าเนาะครับ <laughs> ปีหกสี่เพราะตอนนี้ยังไม่สิ้นปีนะครับตอนนี้ไม่สิ้นปีคือมีเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับที่ยังราคาไม่แรงแล้วก็ น่าเก็บน่าสะสมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเสือวิชาเอกของหลวงพ่อและอีกอย่างหนึ่งมีชื่อหลวงพ่อนะครับมีชื่อหลวงพ่ออยู่ตรงนี้นะครับชื่อชื่อหลวงพ่อนะครับนี่ครับชั้นไหนนี่ครับผมเนาะ ชื่อหลวงพ่อแล้วก็ที่ตรงคอนี่เห็นไหมมียันนะครับผมเนาะนี่ครับซึ่งเป็นเสือตัวแรกและก็เสือตัวเดียวนะครับเหรียญแรกเหรียญเดียวครับรุ่นรุ่นเดียวนะครับรุ่นเดียวที่มียันแบบนี้นะครับตรงคอแล้วก็มีชื่อหลวงพ่อนะครับแม้แต่เสืออมตะ รุ่นแรกก็เป็นเสือตัวที่หกเหมือนกันนะครับผมเนาะอันนั้นก็ไม่มีชื่อหลวงพ่อนะครับผมเนาะเดี๋ยว ผมจะหาตัวอย่างเดี๋ยวอืมตัวอย่างอยู่เซเนาะ น่าน่าจะเก็บครับ <laughs> น่าจะเก็บไปแล้วนะครับผมเนาะน่าจะมีคนรับไปแล้วครับตัวอย่างเสือเสืออมตะเสือตัวที่หกนะครับผมเนาะเสืออมตะเสือตัวที่หกที่ว่า ลงปั๊มเขาไปปั๊มแล้วก็เครื่องปั๊มมันสุดนะครับผมเนาะอันนั้นอันนั้นก็ แรงตั้งแต่ ปั๊มเหรียญนะครับผมเนาะอันนี้ก็มีประสบการณ์มาเรื่อยๆนะครับผมแม้แม้แต่เขาเรียกว่าอะไรนักชกต่างประเทศนะครับก็เอาไปห้อยคอนะครับมีพญาห้าพยัคฆ์กับเสือ นินจานะครับผมเนาะก็ โด่งดัง ลง เขาเรียกว่าลงทีวีเนาะครับออกที่บอกทีวีหลายๆช่องนะครับผมเนาะนี่ครับก็อันนี้ก็ได้มาส่วนหนึ่งนะครับถ้าใครอยากเช่าบูชาก็ติดต่อมานะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เอานี้ก่อน <laughs> อันนี้เป็นพยัคฆ์เจ้าสัวนะครับพยัคฆ์เจ้าสัวนี่ก็มีประสบการณ์นะครับเนาะมีทั้งเมตตาทั้งโอเล็กเนี่ย ขายแพงใช่ป่ะ <laughs> อันนี้ก็หลักร้อยนะครับผมเอาเท่าเดิมนะครับเนาะผมเอาเท่าเดิมนะครับเนาะอันนี้เหรียญละหกร้อยบาทนะครับผมเนาะเหรียญละหกร้อยนะครับเลขสวยครับสี่ห้าห้าสี่นะครับผมเนาะโอ้เลขดีเลขสวยด้วยนะครับผมสี่ห้าห้าสี่เนี่ยครับจะเป็นเสือตัวแรกนะครับเป็นเสือตัวแรกเป็นเอาเอาเสือตัวแรกนะครับมาอยู่หลังเหรียญนะครับซึ่งเป็นเสือตัวนี้นะครับผมเนาะซึ่งเป็นอาจถ้าเป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญที่ เหรียญที่สองนะครับแล้วก็มาห้าพยัคฆ์เป็นเหรียญที่สามนะครับที่มีเสือตัวแรกนะครับอันนี้ถ้ารวมผงด้วยก็น่าจะเป็น เป็นสี่มีสี่รุ่นนะครับเสือตัวแรกนะครับณตอนนี้นะครับที่หลวงพ่อได้ ออกมานะครับที่ได้ทำเป็นถ้าทำเป็นเหรียญก็มีแค่สามรุ่นที่มีเสือตัวแรกนะครับอันนี้ก็เป็นเสือตัวแรกนะครับเป็นสายเมตตานะครับหลวงพ่อท่านได้ปลุกเสกในสายเมตตานะครับ ชื่อว่าพยัคฆ์เจ้าสัวนะครับบางคนก็เอาไปก็ได้ถูกเลขถูกหวยสอง งวดซ้อนสามงวดซ้อนก็มีนะครับผมเนาะแต่ว่าบางคนห้อยไป ก็มีประสบการณ์ทั้งด้านเหนียวนะครับมีขี่บิ๊กไบค์ขี่รถอะไรเขาเรียกว่านั่งรถตู้นะครับช่วงปีใหม่ล่าสุดนะครับผมเนาะปีใหม่ตอนปีหกห้านะครับผมเนาะก็เขาก็นั่งรถตอกรถตู้กลับบ้านบางคนก็นั่งรถเก๋งนะครับพลิกคว่ำนะครับผมเนาะสองสามตลบนะครับซึ่งก็ คนอื่นเขาเจ็บหมดนะครับมีตัวเองไม่เจ็บคนเดียวนะครับผมเนาะก็เป็นพยัคฆ์เจ้าสัวนะครับเห็นโอ้โอ้ยเนาะหลุดมือ ขออภัยครับ <laughs> เดี๋ยววันหลังผมจะกำลัง สั่งไอ้นี่มาอยู่นะครับสั่งไอ้เขาเรียกว่าอะไรเป็นกล่องใส่พระนะครับเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องนะครับวันหลังเดี๋ยวมันจะได้สวยงามนะครับจัดเป็นช่องจะได้สวยงามนะครับเดี๋ยววันหลังวันหลังนะครับผมเนาะเดี๋ยววันหลัง พอดีมือไม้อ่อนนะครับผมเนาะ <laughs> ทำดึกไปหน่อยครับผมเนาะวันนี้ก็ไปรับพระมาต่างจังหวัดนะครับผมเนาะก็ไปเอาพระต่างจังหวัดกลับไปส่งพระให้เขาด้วยเนาะต่างจังหวัดนะครับผมเนาะก็เลยใช้เวลานานก็วันนี้ก็อาจจะไม่ได้รับสายใครหรือไม่ตอบใครก็ต้องขออภัยนะครับผมเนาะบางทีบางของสั่งของมาผมก็ต้องโอนไปอีกวันหนึ่งต้องขออภัยนะครับที่ล่าช้านะครับก็ต้องขออภัยขอโอกาสนะครับผมเนาะบางทีมันติดธุระหลายๆอย่างนะครับผมเนาะก็เลย ก็เลย ไม่ได้รับสายนะครับช่วงจังหวะขับลงขับรถนะครับบางทีคุยยืนคุยกันอะไรอย่างงี้ครับผมเนาะมันก็คุยรายละเอียดกันนะครับผมเนาะบางทีมันก็ ไม่ได้รับสายนะครับไม่ได้ตอบแชทตอบไลน์บางคนโอนตังมานะครับเห็นผมเงียบนะครับ <laughs> ก็โทรมาก็โทรมา แจ้งอีกทีนึงในทางโทรศัพท์นะครับก็ไม่เป็นไรครับโทรมาแจ้งก็ดีครับผมโทรมาแจ้งก็ดีสาเหตุที่ผมไม่ไม่ชอบเปิดอ่านไลน์เวลาพี่ เวลาพี่โอนมานะครับผมเนาะก็เพราะว่าพอถึงเวลา พอถึงเวลาผมจะแพ็คของเนี่ยผมจะมาเปิดทีเดียวนะครับอาจจะใช้เวลาดนนะครับอาจพี่พี่อาจจะใจหายหน่อยนึงนะครับว่าทำไมผมต้องเงียบนะครับผมเนาะ <laughs> ต้องขออภัยนะครับผมเนาะต้องขออภัยนะครับว่าทำไมผมต้องเงียบก็เพราะว่าผมเวลา ผมถ้าผมเปิดอ่านปุ๊บข้อความไลน์มันจะหายนะครับผมเนาะถ้าผมแคปไว้ผมแคปไว้บางที ผมกลัวมันตกหล่นนะครับผมเนาะผมกลัวมันตกหล่นแต่ขนาดผม เช็คแล้วมันก็ยังตกหล่นก็มีนะครับพี่บางท่านบางคนนะครับต้องขออภัยนะครับผมเนาะผมก็มาเช็คเปิดทีหลังว่าคนนี้ยังไม่อ่านเพราะผมเปิดเข้าไปอ่านเออเขาโอนเงินอะไรเสร็จผมก็ทำนะครับทำทีละกล่องนะครับผมเนาะทำทีละกล่องพอดีผมไม่มีแอดมินนะครับผมก็ทำกับครอบครัวผมนะครับผมเนาะ <laughs> ทำกับครอบครัวผมทำกับแฟนผมสองคนนะครับผมเนาะก็คนนึงแพ็คคนนึงจัดของอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะ ก็ต้องขออภัยนะครับในราชาและก็ของตกหล่นนะครับถ้า สองสาม วันหลังจากที่ผมนัดส่งของแล้วนะครับผมเนาะถ้ายังไม่ได้ของนะครับโทรมาได้นะครับโทรมาได้หรือถ้าผมนัดสมมุติสมนัดวันนี้หรือพี่จะเช็คดูวันนี้เลยก็ได้ครับผมแต่ต้องเป็นขอตอนเย็นๆค่ำๆนะครับทักมาว่าส่งของให้พี่ยังอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าถ้าผมยังไม่อ่านข้อความอะไรเงี้ยก็ส่งติ๊กเกอร์หรือส่งอันนี้มาอีกก็ได้นะครับส่งมาอีกรอบนึงก็ได้บางทีบางคนขอดูพระดูของอะไรเงี้ยผมลืม <laughs> ผมลืมก็มีนะครับต้องขออภัยผมลืมส่งรูปให้ก็มีนะครับผมเนาะพอดีผมก็มีงานประจำด้วยนะครับมีงานประจำมีหลายๆอย่างครับบางทีผมวิ่งไปเอาพระ การเลี่ยมกงเลี่ยมกรอบอะไรเงี้ยครับก็มีนะครับผมเนาะ ผมเอาไปส่งให้เลี่ยมกรอบก็มีบางทีผมสะสมไว้หลายๆคนหลายๆเจ้าอะไรเงี้ยที่จะเลี่ยมกรอบมันก็ต้องใช้เวลานะครับผมจะวิ่งไปทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็น เหรียญ พระอาจารย์โขงนะครับผมเนาะเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่เมืองแห่งเมืองร้อยเอ็ดนะครับผมเนาะแห่งเมืองร้อยเอ็ดซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ที่โด่งดังแล้วก็ส่วนมากจะได้ยินเรื่องสายเหนียวนะครับแต่สายเมตตาก็มีนะครับของท่านก็มีก็สุดยอดเหมือนกันนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับเหมือนงั่งพยานงั่งเขาคำหรือสายเมตตา ขุนแผนนะครับขุนแผนล่าสุดก็ได้เมียฝรั่งแล้วนะครับผมเนาะลูกศิษย์นะครับตอนนี้ฝรั่งมาแต่งนะครับผมเนาะได้เมียฝรั่งเมียฝรั่งมาแต่งก็มีนะครับผมเนาะก็ได้เมียทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นก็มีบางคนไปทำงานนะครับเป็นไต้หวันนะครับตอนนี้ก็เป็นคนไต้หวันไปแล้วก็มีนะครับผมเนาะซึ่งใช้เขาเรียกว่าใช้ ขุนแผนตะกรุดทองคำนะครับที่ผมเอามาลงนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมมีอยู่มีอยู่แต่ว่าไม่รู้วางไว้ไหนนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมมาให้ดูคลิป อีกนะครับสำหรับขุนแผนโอ้ก็ถือว่าแรงนะครับสำหรับเอาใช้สำหรับคนโสดนะครับผมเนาะสำหรับคนโสด <laughs> อันนี้ก็ทั้งสายเมตตาทั้งตะบะนะครับอำนาจบารมีนะครับผมเนาะซึ่งมีพญาช้างหนุนหลังนะครับผมเนาะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเป็น อยู่ยงคงกระพันก็ได้นะครับผมเนาะอันนี้เป็นคาถาอันนี้หลายๆยันนะครับอยู่ในนี้อยู่ในเหรียญเดียวนะครับมี มีโอ้มียันเยอะครับเดี๋ยวผมเอาข้อมูลมาให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมอ่านขออ่านแป๊บนึงนะครับอันนี้จะมีโค้ดนะครับมีโค้ดมีหมายเลขนะครับมีหมายเลขโค้ดข้างหน้าจะสามโค้ดเหมือนเหมือนกันกับที่ผมเคยลงนะครับมีสามโค้ดนะครับผมเนาะ แต่ว่า ข้างหลังมีจะมีหมายเลขนะครับมีข้างหลังจะมีหมายเลข เดี๋ยวแป๊บนึง ผมกำลังหาพอดีข้อมูลมันเยอะครับผม <laughs> ในโทรศัพท์นะครับหลายๆอย่าง ข้อมูล หลายๆอย่างมันเยอะครับผมเนาะ โอ้บางคนให้ผมหาโอ้ผมเปิด ผมเพิ่งเปิดเจอไอ้มหางัดมหางัดมหางัดนี่ มหางัดนี่ บางคนให้ผมหานะครับผมผมหาไม่เจอเลยนะครับผมเนาะผมหาไม่เห็นเลยนะครับผมเนาะโอ้หายากจริงๆครับมหางัดมหางัดเนี่ยครับมหางัด มหางัดหางัดหางัดอ๋อ ไปไหนเนาะข้อมูลไอ้ ข้อมูลพระอาจารย์นี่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 ครับนี่นี่นี่ นี่ครับนี่ พระอาจารย์โขงท่านเสกนะครับไม่ว่าเป็นพระทั้งพยัญนะครับทั้งพยัญทั้งเหรียญนั่งช้างนะครับผมพระคาถา มหา ทิพมนต์นะครับจินดามนต์นะครับ วิเศษนะครับมหาวิเศษนะครับพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับโอ้พระปัจเจกก็สุดยอดเหมือนกันนะครับคาถาพระปัจเจกนะครับ เจ้านาคแสนนะครับ พญา ปัญจนานานาเคนเนาะถ้าอ่านอ่านผิดต้องขออภัยนะครับผมเนาะ มหาโบกโอ้โหพระโพธิสัตว์ ไปหาไปหานะครับ <laughs> คนโฮมก็คือเมตตานะครับผมเนาะคนโฮมคนโฮมกันเนาะคนรวมกันเนาะ <laughs> หมานเงินหมานคำนะครับผมเนาะ นี่ครับเนาะไทยเศรษฐีนะครับไขประตูเงินนะครับปู่เศรษฐีย่าเศรษฐีนะครับกุมข้าวใหญ่นะครับผมเนาะ มหายันต่างๆนะครับเนาะพูดง่ายก็โอ้อันนี้ ยันสารพะครับผมเนาะร้อยแปดยันนะครับอันนี้ยันร้อยแปดยันนะครับผมเนาะที่เอ้ยร้อยแปดคาถานะครับที่พระอาจารย์โขงท่านอัดใส่พลังไปนะครับผมเนาะซึ่งปลุกเสกยาวนานอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับแล้วก็ใช้เกิดประสบการณ์กันเยอะนะครับผมเนาะสำหรับเหรียญนั่งช้างนี้นะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็น มีโค้ดมีหมายเลขนะครับมีโค้ดนี่ครับนี่เห็นไหมมีหมายเลขมีหมายเลขก็อันนี้ก็ราคาแพงนะครับก็หลักพันอยู่เหมือนกันนะครับผมเนาะผมได้มาก็ ถือว่าราคาสูงนะครับผมเนาะสำหรับเหรียญอันนี้แต่ว่าแต่ว่าผมมีเหรียญแจกทานอยู่นะครับถ้าใครสนใจนะครับอันนี้เขามาฝากขายนะครับเขามาฝากขายเข้ามาฝากขายผมนะครับผมเนาะสำหรับเหรียญนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครสนใจเหรียญไหนก็ทักมาได้นะครับย้อนไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับแล้วก็ทักมาเพราะว่ามันก็มีหมุนเวียนกันไปนะครับสำหรับหลายๆคลิปหลายๆท่านนะครับผมสำหรับหลายๆคลิปหลายๆรายการนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านครับกราบขอบพระคุณครับ